ไปเบิ่งบักทั่วน้ำกันครับพี่น้องอู้จะแม่นดกคักครับผมนี่ ของเอเล่อยู่ครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆในพี่ครับผมกะสวัสดีครับผมมือนี้ก็มาพบกับ DIYstyle บ้านบ่าวกึ่มนะครับผมมือนี้นะครับผมจะพาไปเฮ็ด น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำกันครับพี่น้องครับผมก่อนนี้ไปเบิ่งนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเพราะว่าจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับผมว่าผลงานน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับผมที่ผมเฮ็ดไว้นะครับผมจะได้ผลงานดีปานใดนะครับหรือว่าออกลูกออกผลหลายปานใดครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผมครับพี่น้องครับผมนี่ครับ น้ำหมักเสื้อจุลินทรีย์ที่ผมเฮ็ดไว้เนาะครับผมนี่ ตากแดดไว้นะครับผมร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานน้ำกันครับผมว่าออกลูกดกปานใดนะครับพี่น้อง นี่ครับเสื้อน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับผมที่ผมทำไว้นะครับอุ้ยนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นบัก บักทั่วนะครับผมบักทั่วเง่านะครับนี่ครับ เง่าอิหลิพี่น้อง เบิ่งความเง่านะครับผมอุ้ยครับนี่ครับ เง่าสมซื่อเลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งลูกว่าอวบปานไหนครับผม นี่ครับ ลูกใหญ่ครับพี่น้องตามไปตาแซบครับพี่น้องพันนี่ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปเบิ่งความยาวของบักทั่วครับพี่น้องความอุดมสมบูรณ์นะครับผมนี่ อันนี้ก็บ่ได้เก็บนะครับผม อู้ยมาเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ครับ ดกอีหลีครับพี่น้องครับผมพุ่น โอ้เป็นกองอยู่ครับ พุ่น สูตรน้ำหมักเสื้อจุลินทรีย์นะครับผมที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ นี่ครับ ดกเลยครับผมพี่น้องนี่ ครับ บักบวบเลี่ยมกับมีเลยครับพี่น้องนี่บักบวบเลี่ยมครับ ไปเบิ่งบักทัวน้ำกันครับพี่น้องอู้จะแม่นดกคักครับผมนี่ ของเอเล่อยู่ครับพี่น้องครับผม ลูกหนึ่งก็ยาวเลยครับพี่น้องคุณ ความยาวของบักทัวนะครับ เบิ่งได้เนาะครับผม เบิ่งความยาวของแต่ละหน่วยครับพี่น้อง ครับ ไปเบิ่งบักแตงน้ำกันครับพี่น้องอุ้ยหน่วยนี่สามารถเป็นตะตำแสบเถอะพี่น้องครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม นี่ครับผลงานของน้ำหมักเสื้อจุลินทรีย์นะครับผมที่ผมทำไว้นะครับ ครับโอ้ย ฟังพุ่นก็มีเด้ครับพี่น้องพุ่น ฟังพุ่นก็เป็นกองอยู่ครับผมพุ่น นี่ก็เป็นกองอยู่นะครับ ไปเบิ่งหมักแตงน้ำกันครับพี่น้องครับผม หมักแตงนะครับโอ้ย นี่ครับผมหน่วยใหญ่แล้วนะครับผมโอ้จะแม่นดกครับผมหมักแตง ครับโอ้บ่ได้มาเก็บครับพี่น้อง หลายครับ นี่ครับบ่ได้มาเก็บนะครับผม นี่ครับบักแตงออกหน่วยหลายครับพี่น้องครับผมหุ่น ครับ นี่นะครับผมผลงานของน้ำหมักเสือจุลินทรีย์ที่ผมทำไว้นะครับผม ออกหน่วยโอนต้นเอ็นเต้นเลยครับผม เต็มเครือเลยครับนี่ครับ สุดยอดครับผมดอกกระดกครับพี่น้อง คุณดอกเต็มต้นเลยครับ มีแต่หน่วยบักแตงครับผมบัดนี้ โอเคครับผมเข้าไปเบิ่งสูตรน้ำหมักเสื้อจุลินทรีย์น้ำกันครับพี่น้องครับผมว่าผมจะมีวิธีเฮ็ดแนวใดนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ โอ้สะออนบักแตงครับพี่น้องครับผม หลายคักครับผมนี่ คุณนะ เต็มเลยเนาะครับ ไปครับผมไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับผมพี่น้องครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีเฮ็ดสูตรน้ำหมักเสื้อจุลินทรีย์น้ำกันนะครับพี่น้องครับผม ก็จะมีน้ำเปล่านะครับผมน้ำเปล่าเนี่ยเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำบ่อนะครับผมห้ามเอาน้ำประปาเด็ดขาดนะครับ แล้วก็จะมี ไข่ไก่ครับพี่น้องครับผม ไข่ไก่ใส่สองหน่วยก็ได้นะครับหรือว่าหน่วยหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ตามปริมาณเฮาอยากเฮ็ดหลายเฮาก็ใส่หลายนะครับผมแต่ว่ามือนี่ผมเฮ็ดหน่อยๆนะครับผมเฮ็ดแค่สามขวดนะครับผมก็จะมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าผมจะมีวิธีเฮ็ดจังไดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม อาจจะตอกไข่นะครับผม ตอกไข่ไก่ลงไปนะครับ หน่วยหนึ่งนะครับผมใส่ทั้งเปลือกได้เด้พี่น้อง เอาเปลือกใส่ไปน้ำกันครับผม บีบให้มันละเอียดแน่จักหน่อยนะครับผมเปลือกมันนะครับ ใส่ลงไปน้ำกันเลยนะครับผม ไข่หน่วยหนึ่งน้ำปลาช้อนหนึ่งนะครับพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อครับผมมันสีเข้มครับ นี่ครับ แล้วก็ ต่อมานะครับผมเราก็จะใส่ผงชูรสนะครับผมหรือว่า แป้งนัวนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะครับผม นี่ครับใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะครับผมต่อไข่หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับ ทำการค้นเข้ากันนะครับผม นี่ครับผมเสื้อจุลินทรีย์นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องครับ ครับวิธีเฮ็ดเชื้อจุลินทรีย์นะครับผมคนไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับผมจนว่าให้น้ำปลากับแป้งนัวนะครับผมกับไข่นะครับผม เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับผม เขากะ เอาใส่ขวดเลยนะครับผม นะครับ ตักใส่ขวดนะครับผมอย่างละหนึ่งช้อนนะครับผม นะครับก็จะได้ออกมาเป็นสีนี่นะครับพี่น้องครับผมนี่ครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น สีแดงๆนะครับผมเขาก็เอาไปตากแดดไว้นะครับผมเดี๋ยวตักน้ำใส่ก่อนครับพี่น้องครับผม เทลงเลยนะครับ อันนี้ก็จะหนึ่งซ้อนนะครับผม โอเคครับผมพ่อครับผมพี่น้องมานี่ครับปิดฝาไว้ครับผม นี่ครับผมเขาก็ได้ สูตรน้ำหมักเชื้อจุลินทรีย์นะครับพี่น้องครับผมทำให้พืชผลการเกษตรเฮาออกมาดกนะครับ นี่ครับลูกดกนะครับผม ลูกใหญ่ยาวนะครับ เอากะเขย่าค่อยๆนะครับพี่น้อง ครับ อย่าเขย่าแห้งนะครับผม นี่ครับ ปิดฝาขวดให้แน่นๆนะครับพี่น้อง จากนั้นนะครับผมเขาก็ปล่อยตากแดดไว้เลยนะครับผม ครับจากนั้นนะครับผมมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับผม เป็นสีแบบนี้นะครับ เป็นไดครับผม ก็จะเริ่มเฮ็ดไว้ใส่กันนะครับพี่น้องครับผมอันนี้ครับ ดีอีดีครับผมสูตรนี้นะครับผมทำให้พืชผลการเกษตรของเฮานะครับผม ดกจริงๆครับพี่น้องครับ สุดยอดครับผมสูตรนี้นะครับอยากให้พี่น้องเฮ็ดไปใส่กันนะครับพี่น้องครับผมอย่าลืมเฮ็ดไปใส่เด้อครับผมถูกใจอยู่บ่ครับ สูตรน้ำหมักเสื้อจุลินทรีย์นะครับผมโอ้ยผลงานสุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับผมออกลูกออก ผลดกอิลิครับพี่น้องครับผมอย่าลืมไปเฮ็ดใส่กันนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ